เป็นสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ 4 ปี มีรายวิชาให้ลงเลือกกว่า 700 วิชาค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะมีแค่สาขานี้นะครับที่
เราสามารถเลือกเรียนได้ตามใจชอบ
ก็จะสามารถช้อปปิ้งวิชาเรียนหรือเลือกวิชาเรียนได้
ชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราควรที่จะเดินไปเวไหน
แน่นอนว่ามันคือสิ่งที่เราชอบ เราจะทำแล้วจะไม่รู้สึกเหนื่อยครับ
แล้วเราก็ทำให้มันเต็มที่ของเราค่ะ
วิชาของสาขานี้ก็จะแบ่งได้หลายหมวดนะคะ ก็จะมีทั้ง
งานจิตรกรรม งานปั้น
ออกแบบ มีทั้งสายดนตรี นาฏศิลป์
หรือจะเป็นงานไม้
การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
แล้วก็โบราณคดีค่ะ
สมมติว่าเทอมเนี้ยเรามีความสนใจในด้าน
การทำโฆษณา
วาดเส้น
แล้วเราก็อยากถ่ายภาพเป็นด้วย เราเลือกเรียนดนตรีด้วยก็ได้ จัดดอกไม้
วิธีการเรียนการสอนก็คือ
ทฤษฎีเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อีสานเรา โบราณคดี
แล้วก็ทางสาขาเราก็มีวิชาการคิดการออกแบบค่ะ เพื่อที่จะให้นักศึกษาเองค่ะ รู้จักขั้นตอนวิธีการคิด เพื่อที่นำมาประยุกต์ และก็สร้างสรรค์เกิดผลงานให้เป็นงานเราได้อะค่ะ
แล้วก็พวกปฏิบัติก็จะมีงานแกะไม้
ดิจิตอลอาร์ต
งานปั้นดินเผา แล้วก็
งานช่าง
พวกออกแบบ
มีความพิเศษอย่างหนึ่งอาจารย์จะหางานจริงมาให้เราทำ งานแกะสลักโฟม ทำรถแห่ขบวนให้จังหวัด โดยที่มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะทำการบ้านส่งแค่ในวิชาเรียน แต่มันคือการทำงานจริงๆ ส่งอาจารย์แล้วก็
บางคนนะคะ ก็จะมีรับจ็อบเสริมในระหว่างการเรียนด้วยอย่างนี้ค่ะ
เป็นออกแบบโลโก้ แล้วก็ทำภาพประกอบ
เปรียบเสมือนกับว่าลูกค้าบีบงานมา เราก็จะทำงานตามนั้น อาจารย์ก็จะให้ระยะเวลาครบกำหนดส่ง แล้วก็นำงานมาส่งค่ะ
อ๋อ ชุดมาเรียนเหรอคะ
ถ้าเกิดเราเรียนวิชาที่ต้องใช้แรง
ใส่ชุดที่คล่องแคล่วในการทำงานครับ แล้วก็ต้องเซฟตัวเองด้วยครับ
รองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าหุ้ม เพราะว่าเพื่อความปลอดภัย อย่างเช่นทำงานฉอบไม้ ทำงานแกะสลักก็คือต้องระวังในเรื่องของอุปกรณ์ด้วยค่ะ
ถ้าจะเป็นวิชาเรียนทฤษฎีเนี่ย ก็ใส่เป็นเสื้อแฟชั่นหรืออะไรก็ได้ครับที่เราอยากใส่มาเรียน
ในส่วนนี้พี่ก็จะแฮปปี้มากๆกับการแต่งตัวก็คือใส่อะไรก็ได้ แต่ว่าจะอยู่ในเกณฑ์คำว่าเรียบร้อย ถ้าเป็นวิชา GE วิชารวม
ถ้าจะเป็นวิชานอก
ก็คือเราต้องใส่ชุดนักศึกษาต้องเรียบร้อย
เราต้องรู้จักขอบเขต รู้จักกาลเทศะ อันนั้นคือสิ่งสำคัญที่เราควรที่จะมีค่ะ
เรียนแล้วได้อะไร
เราชอบอะไรเราลงเลือกสิ่งนั้น แล้วก็เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา
ที่แน่ๆก็คือได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์
การเรียนการศึกษามันมีอะไรที่มันมากมากกว่าความรู้ในห้องเรียน
ประสบการณ์ส่วนใหญ่จะได้จากการลงพื้นที่ทำจริงเลยครับ ก็คืออาจารย์จะพาลงพื้นที่ไป วาดวาดเขียนเขียนตรงสถานที่จริงก็คือได้ประสบการณ์ตรงนี้เต็มๆเลยครับ
ถามว่าไปบ่อยไหมถ้าไม่ติดโควิด น่าจะได้ไปบ่อยมากกว่านี้ ในช่วงโควิดก็ถือว่าได้ไปบ่อยค่ะ ถามว่าเรียนพื้นถิ่นอย่างเดียวไหมก็ไม่ค่ะ ก็จุดประสงค์ของอาจารย์ก็คือต้องการให้เราผสมผสาน เอาความพื้นถิ่นมา adapt แล้วก็สู่ความสมัยใหม่
ความรู้พวกนี้เราสามารถนำไปต่อยอด ทำเป็นอาชีพที่เราอยากทำได้ในอนาคตครับ
งานที่ผ่านมา
มาสคอตผลิตภัณฑ์น้ำดื่มแร่ธรรมชาติครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งงานที่ประทับใจมาก แล้วก็รู้สึกว่า อาจารย์ให้โอกาสเยอะมากๆก็คือเป็น งานเขียนหนังสือ ชื่อหนังสือก็จะเป็นหลักหินเสมาของดอนแก้วแล้วก็กุมภาวาปีค่ะ ครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาเจอสาขานี้ก็คืองานเวิร์กช็อปฮักลายอีสาน ส่วนตัวแล้วพี่ก็คือ ชอบความเป็นอีสานความเป็นพื้นถิ่นด้วยที่เกิดในชนบทแล้วก็จะชอบคุ้นชินพอมาเจอคำว่าศิลปกรรมพื้นถิ่น เรายิ่งชอบ เราต้องการที่จะเจาะจงในส่วนนี้ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านทำเกี่ยวกับผ้าคามมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แล้วก็เลยเหมือนเราสานต่อโดยการเอาสิ่งที่เราชอบกับภูมิปัญญาการย้อมคามที่เราได้มาผสมกัน เพื่อที่จะให้มันออกมาเป็นงานชิ้นใหม่ที่ออกสู่สายตาทุกคนก็รอชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ